ในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นอีกหนึ่งปีที่แต่ละค่ายสาดเกมระดับ Triple A ออกมาเพียบไม่ว่าจะเป็นทั้ง Dead Space Remake, Hogwarts Legacy หรือแม้แต่ Forspoken และท่ามกลางเกมใหญ่เหล่านี้ก็มีอีกเกมหนึ่ง มาเมื่อในเดือนกุมภาพันธ์ผลงานของ Hiroaki Matsui อดีตผู้กำกับในตำนานที่เคยกำกับเกมอย่าง Ninja Gaiden และ Dead or Alive หลังจากที่ Matsui ออกจากทีม Ninja ตัวเขาก็ได้เข้าร่วมกับทีม Soleil และมีส่วนร่วมในการพัฒนา Samurai Jack Battle Through Times ที่วางจำหน่ายไปในปี สองพันยี่สิบ ในฐานะผู้กำกับ จากนั้นก็เริ่มพัฒนา ไอ พี ใหม่ขึ้นมาจนเกิดเป็น Wanted Dead เกมผลงาน
Any updates?
ล่าสุดที่นำเสนอแอคชั่นดุเดือดเผ็ดมัน
How many?
ที่ไม่ใช่ไอ้ไอ้กระสุนโค้งนะครับไม่ใช่นะ พวกเรา Gamer จะได้ลองเกมนี้กันไปเรียบร้อยแล้ว ผลงานใหม่จากผู้สร้าง Ninja Gaiden และ Dead or Alive จะ ปังหรือพัง
We don't know what they are up to.
มาติดตามรับชมกันได้ต่อจากนี้ครับ
Cortez, plant the charge.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside
They're getting away!
และนี่คือ Gamer Inside Review Wanted Dead
Enemy spotted.
Run! Take cover! They got a fucking tank!
We need an artillery strike here.
ฉากหลักของเกมจะมี setting อยู่ในฮ่องกงปี สองพันยี่สิบสอง ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นร้อยโทฮันนาสโตน ผู้หลงผิดแหกกฎทหารจนต้องเข้าเรือนจำ แต่ก็ได้รับโอกาสใหม่เพื่อชดใช้ความผิดในการทำภารกิจต่างๆ ภายใต้การดูแลของรัฐบาล จนสุดท้ายเธอก็ได้เข้าไปทำงานกับกองกำลังตำรวจฮ่องกง ในฐานะของสมาชิก Zombie Unit ทีมพลีชีพสุดแกร่งพร้อมกับสมาชิกอีกสามคนที่ได้รับโอกาสจากรัฐบาลเหมือนกัน สมาชิกทีมประกอบไปด้วยอาร์โนเฮอร์ซ็อก พลซุ่มยิงมือฉมัง อเล็กซานเดอร์ ฟลอสกี้แพทย์สนามที่เชี่ยวชาญการต่อสู้ และโมโนโล กอเตส ทหารใบ้ผู้ชื่นชอบวิดีโอเกม พวกเขาต้องหยุดยั้งแผนการการสมคบคิด และเปิดโปงความเลวร้ายขององค์กรใหญ่ให้จงได้ ในเรื่องจะวนเวียนกับการสมคบคิดกับองค์กรใหญ่กลุ่มค้ายาบ้าแอนดรอยที่มีความเป็นมนุษย์ หรือกลุ่มทหารรับจ้างที่มีแผนการบางอย่าง โดยมีเรื่องการเมืองภายในฮ่องกงและประเทศจีนเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยรวมแล้วตัวเกมมีปัญหาทางด้านการเล่าเรื่องหนักเอาการครับ หลายอย่างเอามาปะติดปะต่อแทบไม่ได้เลย ต้องไปอ่านไฟล์เอกสารเพิ่มเติมถึงจะพอเข้าใจเรื่องราวขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังไม่เข้าใจในหลายๆประเด็นนะครับ ปัญหาที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเกมไม่เข้าไปอธิบายโลกของมัน แต่ไปเล่าบางอย่างที่ไม่จำเป็นกับเรื่องราวเลย แถมจะใส่หรือไม่ใส่ฉากนี้เข้ามามันก็ไม่มีผลกับเนื้อเรื่องแม้แต่น้อยครับ เคมีของ Hannah Stone กับเพื่อนร่วมทีมสามคนไม่มีความเข้ากันเลยสักนิด อุปนิสัยและประวัติของตัวละครแต่ละตัวก็เล่นผ่านไฟล์เอกสาร คือถ้าไม่อ่านก็เราอาจจะไม่รู้เลยว่าอาโนเฮอร์ซ็อกเนี่ยค่อนข้างบ้าผู้หญิงจนมีฉายาว่า The Beast ส่วนตัวคิดว่ามันที่มันเป็นแบบนี้เนี่ย เพราะว่าเนื้อหาเกมที่สั้นมากๆ ใช้เวลาในการเล่นจนจบแค่เพียง สี่ถึงเจ็ด ชั่วโมง ถึงแม้ว่าจะมีการทำภารกิจร่วมกันอย่างการไปแข่งกินราเมงไปร้องคาราโอเกะหรือว่าเล่นเกม arcade รวมถึงตัวละครบางตัวก็โผล่มานิดหน่อยเท่านั้นเองแล้วก็หายไปเลย ถ้าให้พูดง่ายๆคือเกมไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดเหล่านี้มากนัก จนทำให้เราไม่ได้รู้สึกผูกพันกับตัวละครใดเลย ตัวเกมมีการเล่าเรื่องแบบ flashback ของ Hannah Stone เนื้อหาตรงนี้ก็จะเป็นการใช้แอนิเมชันสองมิติในการเล่าเรื่อง ให้อารมณ์เหมือนดูอนิเมะนะครับลายเส้นและภาพที่ออกมาก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียว แต่ที่ไม่ชอบเลยก็คือการตัดสลับระหว่างสองมิติ ระหว่างเล่าอดีตของตัวเอกกับสามมิติที่เป็นเรื่องราวในปัจจุบัน ส่วนตัวคิดว่ามันตัดสลับเข้า cutscene ที่เป็นสองมิติ ว่อนไปหน่อยครับ บางจุดก็ดีตรงที่ใช้ transition ตัดเข้าไปเป็นแอนิเมชันสองมิติได้อย่างมีชั้นเชิง อีกทั้งตัวเกมยังขาด cutscene ที่ช่วยให้รู้ว่าตอนนี้ผู้เล่นอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ จนบางครั้งมันเกิดการสับสนแล้วก็จับต้นชนปลายไม่ค่อยได้ โดยรวมแล้วเนี่ย Wanted Dead มีปัญหาเรื่องการเล่าเรื่องครับ บทที่พูดก็อาจจะแปลกๆ เคมีกับตัวละครไม่เข้ากันเลย ปัญหาเหล่านี้นะครับ ในมุมมองเรานะ แก้ได้โดยการเพิ่มความยาวของเกมให้มากขึ้น เพื่อให้เราไปผูกพันกับตัวละครและเรียนรู้ตัวละครอื่นๆไปด้วย รวมถึงตัวร้ายก็ยังขาดแรงผลักดันที่แข็งแรงทำให้ Wanted Dead ไม่ได้มีเนื้อเรื่องน่าสนใจถึงขนาดที่ต้องซื้อมาเล่น สิ่งเดียวที่ยังพอแบกเกมนี้ให้ถูไถไปได้คือ gameplay ครับ Wanted Dead คือเกมแนวแอคชั่นที่นำรูปแบบของการเล่นแนว Hack and Slash มาผสมกับ Shooter เข้าไว้ด้วยกันในมุมมองของบุคคลที่ สาม จึงทำให้เกมนี้มีความแตกต่างจาก Ninja Gaiden อยู่บ้าง ที่ต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือเกมนี้มันมี setting อยู่ในโลกแบบสไตล์ Cyberpunk แต่อาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ได้ล้ำยุคขนาดนั้น ทำให้อาวุธที่คุณได้ใช้ไม่มีความเวอร์วังอลังการเหมือนกับเกมส่วนใหญ่ที่มี setting แบบเดียวกัน Wanted Dead นำเสนอการต่อสู้ที่ดุเดือด ตัวละคร Hannah Stone เนี่ยสามารถต่อสู้ในระยะประชิดได้โดยการใช้ดาบคาตานะ หรือว่าจะเป็นอาวุธระยะไกลอย่าง Assault Rifle หรือว่าจะเป็นปืนพกก็ได้ โดยเราจะขอเริ่มที่การต่อสู้ระยะประชิดก่อนก็แล้วกัน สำหรับการต่อสู้ระยะประชิดมันคือความดีงามของเกมนี้เลยก็ว่าได้ เข้าถึงง่ายครับ แต่ก็ยังท้าทายอยู่บ้าง เกมมีการกดใช้ combo เพื่อใช้เพลงดาบที่ต่างกัน บางท่าอาจจะตัดขาศัตรูได้ในฉับเดียว หรือว่าโจมตีเป็นชุดเพื่อให้ศัตรูหยุดชะงัก ผู้เล่นยังสามารถป้องกันการโจมตีของศัตรูได้ แต่ถ้าหากป้องกันได้ตรงจังหวะกับที่ศัตรูโจมตีเข้ามาพอดีเนี่ย ศัตรูจะติด stun ไปชั่วขณะ และนี่ก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราสวนกลับได้ ใช่แล้วครับ มันคือการ parry ต่อมาคือการเคาน์เตอร์เมื่อศัตรูกำลังโจมตี จะมีจังหวะกับตอนที่ผู้เล่นสามารถกดเคาน์เตอร์ โดยที่ตัวละครของ Hannah Stone จะหยิบปืนพกของเธอมายิงใส่ศัตรูให้ติด stun ศัตรูภายในเกมมี pattern การโจมตีประมาณ สองถึงสาม รูปแบบ ซึ่งมันไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่แถมคาดเดาได้ง่ายอีกด้วย ต่อมาที่ผมจะขอพูดถึงก็คือ gameplay ที่ถูกใส่เข้ามาใน Wanted Dead อย่างที่บอกผู้เล่นจะมีอาวุธระยะไกลด้วยกัน สอง อย่างคือ Assault Rifle และ Handgun ถ้าตัดการต่อสู้ระยะประชิดออกไป Wanted Dead ก็เหมือนกับเกม Third Person Shooter ทั่วไปเลย ไม่มีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษ มีระบบเข้าที่กำบังเพียงแค่เอาตัวเข้าไปชิดกับวัตถุตามฉากตัวละครก็จะหลบหลังอยู่ cover ทันที ยังดีที่ตัวเกมไม่ได้ให้ตัวละครเข้าที่กำบังมั่วซั่ว เพราะเกมจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีให้คุณแน่ใจว่าคุณจะใช้วัตถุนั้นเป็นที่กำบังจริงๆ รวมถึงยังมีระบบการแต่งอาวุธในส่วนต่างๆอีกด้วย ทั้งแมกกาซีน ลำกล้อง มีศูนย์หลังแล้วก็สามารถเปลี่ยนสต็อกได้ด้วย โดยแต่ละชิ้นก็ส่งผลกับค่าต่างๆของปืนด้วยจำพวกความแม่นยำ ความรุนแรง แล้วก็ความสามารถในการควบคุมแรงดีดของปืน ข้อเสียหลักๆคือการ play ของมันไม่ได้สนุกขนาดนั้น ต่อให้เปลี่ยนของแต่งก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันมากมาย ทำให้หลักๆแล้วผมเน้นใช้ดาบคาตานาต่อสู้ซะมากกว่า เพราะมันให้ความรู้สึกที่สนุกและก็สะใจกว่าเวลาเห็นศัตรูกลายเป็นเคบับสับเป็นชิ้นๆเนาะ อีกทั้งการกดเล็งในเกมนี้มันคือการซูมกล้องเข้าไปให้แคบขึ้น แถมสลับมุมกล้องซ้ายขวาเหมือนแนว Third Person อื่นๆ ไม่ได้ด้วย มันทำให้เรามองไม่เห็นศัตรูที่เข้ามาด้านซ้ายที่เป็นจุดอับสายตา ไม่เข้าใจว่านี่มันก็ปี สองพันยี่สิบสามแล้วครับ ก็ใส่เข้ามามันจะลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ ที่เด็ดสุดๆคือจะเป็นท่า Finisher เอาจริงๆท่า Finisher ก็มีหลากหลายมากมายเลยนะครับในเกมนี้เหมือนกับดูภาพยนตร์และให้เราสวมบทบาทเป็นเบียวจอห์นวิก ท่วงท่าดูลื่นไหลและเท่มากๆ อีกทั้งเนี่ยประโยชน์หลักๆของท่า Finisher นอกจากจะได้ความเท่แล้ว ยังสามารถฟื้นฟู เอช พี ของเราที่เสียไปด้วย ในเกมทุกครั้งที่คุณได้รับความเสียหาย เอช พี จะไม่ได้ลดทันที มันจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก วินาทีก่อนที่ เอช พี ตรงนั้นจะหายไปจริงๆ ซึ่งในระหว่าง ห้าถึงหก วินาทีนี้ คุณสามารถโจมตีศัตรูได้ หรือใช้ท่า Finisher เพื่อทำให้ เอช พี ฟื้นกลับมาเหมือนเดิม รวมถึงยังมีการเพิ่มเกจอะดรีนาลีนที่เอาไว้ใช้สำหรับท่า Bullet Time ซึ่ง skill นี้สามารถใช้ได้สองแบบคือ Bullet Time ทั่วไปที่หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วใน Max Payne นะครับ กับ Bullet Time ที่ใช้ปืนพกยิงศัตรูไปรอบตัว แล้วทำให้ศัตรูเหล่านั้นติด stun แล้วใช้ท่า Finisher แบบต่อเนื่องไล่เก็บศัตรูทีละตัว เกมการเล่นของ Wanted Dead มีความซ้ำซากพอสมควรครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงเลย เพราะว่าในแต่ละ chapter ผู้เล่นจะวนเวียนอยู่กับการต่อสู้กับศัตรูทั่วไป mini boss แล้วก็ปิดท้ายด้วยบอสตัวเบ้งๆ และเมื่อทำภารกิจสำเร็จ เกมจะโยนคุณกลับมายังที่ เอช คิว Base สถานที่ที่คุณสามารถออกสำรวจสถานีตำรวจเพื่อตามเก็บไฟล์เอกสารที่เป็นข้อมูลสำคัญของภารกิจ ประวัติตัวละครหรือเล่นมินิเกม จากนั้นคุณจะต้องออกไปทำภารกิจตามเนื้อเรื่องของเกม ซึ่งมันจะเป็นวนลูปตลอดทั้งเกมเลย จุดที่ทำให้ส่วนนี้มันน่าเบื่อคือศัตรูมันขาดความหลากหลายนั่นเองครับ พูดถึงศัตรูในเกม อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้ว เกมมันขาดความหลากหลายหลักๆเลยนะ เกมจะมีศัตรูอยู่ไม่กี่ประเภท คือทหารเลวทั่วไปที่โจมตีระยะประชิดแล้วก็ระยะไกลได้ mini boss ที่เพิ่มความท้าทายขึ้นมาโดยพวกมันจะมีการโจมตีที่ซับซ้อน และมีลูกเล่นขึ้นอย่างพวก Android Ninja เนี่ยหรือว่าจะเป็นพี่เบิ้มที่จะคอยเอาปืน minigun ไล่ยิงไล่ทุบผู้เล่น สำคัญที่สุดเลยก็คือบอสตัวใหญ่ของแต่ละภารกิจที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับสู้กับบอสตัวเดียวกัน มันทำให้ความรู้สึกเหมือนทีมพัฒนาเอาบอสตัวเดิมมาพ่นสีเปลี่ยนสีแล้วก็เพิ่มความสามารถนิดหน่อยแล้วก็น่ะบอสตัวใหม่แล้วอะไรเงี้ยนะ มันเหมือนกับการย้อนเวลากลับไปยุคแฟมิคอมนะครับหรือบางที <laughs> มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเพียงแค่แบบเพิ่มจำนวนของบอสให้มากขึ้นเท่านั้นเอง ถ้าคิดว่าตรงนี้มันแย่พอแล้ว มันยังมีแย่กว่านี้ให้บ่นอีกครับ มันก็คือการออกแบบฉากที่ค่อนข้างแคบในบางจุด แทนที่ผู้เล่นจะได้สนุกกับการหั่นศัตรูเป็นชิ้นๆอย่างเมามันเนี่ย มันกลายเป็นความน่าหงุดหงิดซะมากกว่า เพราะมุมกล้องที่แคบบวกกับศัตรูบางชนิดที่ตัวใหญ่ เมื่อคุณเผลอเดินเข้าไปในที่แคบๆ ศัตรูของคุณจะขวางทางจนไม่สามารถออกไปไหนได้เลย จุดนี้คือปัญหาเรื่องการออกแบบฉากที่พยายามใส่ความซับซ้อนเข้ามา แต่มันก็เป็นส่วนน้อยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วฉากในเกมเนี่ยค่อนข้างกว้างพอที่จะให้ผู้เล่นได้เปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ต่างๆ และตามความเหมาะสมกับศัตรูที่ต้องเจอ ด้วยศัตรูที่เยอะแล้วก็วุ่นวายมากๆในฉากเนี่ย คุณเลยมีอาร์โน เฮอร์ซ็อก อเล็กซานเดอร์ ฟลัสกี้ และมอเดโล คอร์เตส ที่เป็น เอ ไอ คอยจะเข้ามาช่วยคุณต่อสู้ และไม่ทำตัวเป็นภาระเลย เพราะว่าตัวละครที่เป็น เอ ไอ เหล่านี้เป็นอมตะแถมยังเป็นตัวล่อได้ดีด้วย นอกจากช่วยสู้ได้แล้วตัวละครอย่างฟลอสกี้สามารถชุบชีวิตคุณได้ หากคุณตายในการต่อสู้ จะชุบชีวิตได้แค่เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นก่อนที่จะเสียชีวิตอีกรอบแล้วก็ game over ทันที จุดที่ไม่ชอบจริงๆใน Wanted Dead แล้วก็น่าหงุดหงิดก็คือเรื่องของระบบ checkpoint ครับ ทุกครั้งที่ผู้เล่นเล่นไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยก็จะมีจุด checkpoint ที่เป็นโดรนนอกจากจะเป็นจุด save แล้ว ยังเป็นจุดให้ผู้เล่นสามารถเติมกระสุนเติม เอช พี หรือแม้กระทั่งปรับแต่งอาวุธได้ แต่เมื่อเล่นไปท้ายเกมจุด checkpoint เหล่านี้จะมีน้อย และอยู่ห่างไกลกันมากขึ้นจนบางทีก็คิดว่ามันไกลไปหรือเปล่าวะหรือว่า skill issue เปล่า เอาเป็นว่าถ้าหากคุณตายก่อนจะถึง checkpoint ใหม่ คุณจะต้องกลับไปเริ่มต้นในจุด checkpoint ก่อนหน้านี้ มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับเกมสมัย PlayStation ทู ที่มีความเป็น old school ที่บางคนอาจจะชอบนะ แต่ในความเป็นผู้เล่นแบบ modern สมัยนี้ก็แล้วแต่ อีกทั้งถ้าผู้เล่นยังฆ่าศัตรูไม่หมด ผู้เล่นจะไปยังจุด checkpoint ต่อไปไม่ได้ มันก็จะมีบางครั้งที่เหมือนกับศัตรูไปติด bug ที่ไหนสักแห่งหนึ่งอาจจะเป็นซอกตึกใต้ดินบนฟ้ามันก็ไม่ยอมปรากฏออกมา นั่นทำให้ผู้เล่นไม่สามารถผ่านจุดนั้นไปได้ วิธีแก้แหละครับโหลด checkpoint ก่อนหน้านี้มาเล่นใหม่ หรือไม่ก็ตามหาจนกว่าจะเจอมัน ระบบการอัปเกรดสกิลในเกมนี้ก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากนัก ทุกครั้งที่ผู้เล่นจัดการศัตรูผู้เล่นจะได้รับ skill point มาอัปเกรดตัวละคร จะได้เยอะได้น้อยขึ้นอยู่กับว่าเป็นศัตรูชนิดไหนยิ่งเก่งยิ่งได้ skill point เยอะ ตัวละครของผู้เล่นสามารถอัปเกรดได้ทั้งหมด สาม ด้านได้แก่ Offense Defense และ Utility โดยแต่ละด้านจะเน้นความสามารถที่ต่างกันไป สำหรับ Offense นั้นจะเน้นไปที่การโจมตีรูปแบบต่างๆ หรือความแรงของอาวุธ Defense จะเน้นไปที่การลดความเสียหายหรือว่าเพิ่มจำนวน Stim Pack ที่คุณสามารถพกพาไปได้ และ Utility เป็นสกิลตัวช่วยต่างๆที่มีประโยชน์มากๆ อย่างเช่นสกิล Bullet Time ของตัวละคร Hannah Stone สกิลที่ทำให้ตัวละคร Cortez จับศัตรูไว้ จากนั้นก็ผลักให้ผู้เล่นสามารถใช้ท่า Finisher ได้ หรือความสามารถทำให้ Herzog ฆ่าศัตรูได้ โดยการยิง Headshot เพียงนัดเดียว ภาพรวมใหญ่ๆแล้ว gameplay ของ Wanted Dead คือส่วนสำคัญที่ทำให้เกมนี้ยังคุ้มค่าพอที่จะหามาเล่น แต่ก็มาติดตรงที่แอนิเมชันของศัตรูมันจะดูแข็งแล้วก็เข้าขั้นโง่มากในบางครั้งครับ กับระบบบางอย่างที่โบราณไปหน่อยถ้าหากผู้เล่นไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็มองข้ามไปได้ gameplay ของ Wanted Dead ถือว่ายังมีอะไรให้เล่นแล้วก็สนุกอยู่ Wanted Dead ถูกพัฒนาโดย Unreal Engine โฟร์ ครับ เป็น Engine ที่เรียกว่าเจนสนามมามากมายแล้ว ซึ่งเกมจะออกมาดีหรือว่าไม่ดีเนี่ย อันนี้อยู่ที่ฝีมือของทีมพัฒนา ต้องบอกเลยว่าทีม Soleil ทำออกมาได้ไม่ดีมากนะครับสำหรับ performance ของเกม Wanted Dead สำหรับ Xbox Series X อีกอย่างนะครับ เกม Optimize ออกมาได้ไม่ดีเลย สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยก็คือหลายครั้งที่เกมโหลด texture ของฉากแล้วตัวละครไม่ทันเนี่ย มันก็ยังมีเรื่องของฉากที่ frame rate ร่วงบ่อยมากๆในหลายๆจุด รวมถึงฉากที่ผู้เล่นเล่นมินิเกมแล้ว frame rate มันยังตกลงเหมือนกันเนี่ยทั้งๆที่ฉากมันไม่ได้มีรายละเอียดของฉากมากมายเลย ตัวเกมบนเวอร์ชันคอนโซลทั้ง PlayStation ไฟว์ และ Xbox Series X รองรับการแสดงผลสูงสุดอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส และไม่มีโหมดการปรับแต่งกราฟิกใดๆทั้งสิ้น ถ้าหากคุณได้ลองเล่นเกมนี้แล้วจริงๆเนี่ย จะสังเกตได้ว่ารายละเอียดของฉากหรือว่าการตกกระทบของแสงมันดูไม่ได้มีมิติเท่าที่ควรนะครับ ถ้าหากเทียบกับเกมในยุคปัจจุบันเนี่ยนะ ที่เป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าทีมพัฒนาต้องการให้เกมบนเวอร์ชันคอนโซลสามารถเล่นได้ในระดับ หกสิบ เอฟ พี เอส ไม่ว่าจะเป็นความละเอียดระดับ Full เอช ดี สอง เค หรือว่า สี่ เค นอกจากนี้ยังมีปัญหาจุกจิกอย่างพวกเกมเด้ง เกมค้าง บั๊กแอนิเมชันศัตรู หรือบั๊กที่ทำให้คุณไม่สามารถผ่านฉากตามที่กล่าวไป เราก็ได้แต่หวังว่ามันก็จะได้รับการแก้ไขในอนาคตอันใกล้เนี่ยครับ
Things?
I don't want to forget things.
I get it. Stop the drama, okay? Where we...
Wanted Dead คือหนึ่งเกมที่มี Sound Design ที่ <laughs> แม่ห่วยที่สุดเลยก็ว่าได้ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ voice acting ของตัวละครแต่ละตัวมันดูไร้ชีวิตชีวาเหมือนเรากำลังดูคนท่องบทมาคุยกัน น้ำหนักของเสียงและก็อารมณ์ที่สื่อออกมาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่ร่วมไปกับมันเลยอะไม่ว่าจะเป็นตอนที่ตัวละครโกรธเสียใจตกใจ นี่ยังรวมถึงบทพูดที่มันอาจจะดูงงๆเหมือนคุยกันคนละเรื่องในหลายๆฉาก ต่อมาคือ sound effect ภายในเกมที่มันไร้มิติและก็ขาด dynamic ไม่ว่าจะเป็นเสียงปืนเสียงระเบิด หรือแม้แต่เสียงบรรยากาศโดยรอบในสภาพแวดล้อมต่างๆ
An unknown strike team attacked Dower Synthetics.
How many?
Two.
สิ่งที่ยังพอประคับประคองให้ Sound Design พอถูถ่ายไป คือดนตรี
Gear up.
ที่ได้รับศิลปินเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่มาเป็นผู้แต่งไม่ว่าจะเป็น เรนี่ช็อกเน่ เคอิจิสุกิยามะ หรือวิซี่ ผลที่ออกมาคือดนตรีมันมีเอกลักษณ์ที่ต่างกันฟังแล้วก็มันก็ติดหูเนี่ยครับน่าค้นหามาก แต่เมื่อนำมาใส่ระหว่างการเล่นเกม ดันโดนฉุดให้ล่มจมทำให้ตัวเกมมันดูเงียบขาดความสนุกที่ขัดกับแนวเกมที่เป็นการนำเสนอความเป็นแอคชั่นที่เป็นจุดขายของ Wanted Dead อ่ายังไงดีล่ะ เพราะว่าคาดหวังมากเกินไปเลยรู้สึกผิดหวังมากเหมือนกันละมั้ง ถึงแม้ว่า Wanted Dead จะเป็นผลงานแรกจาก Soleil Studio แล้วก็ได้ Hiroaki Matsui ผู้กำกับที่เคยมีประสบการณ์ในการสร้าง Ninja Gaiden มาคุมทิศทางของเกม แต่มันก็มีการหยิบไอเดียบางอย่างจากผลงานของเขามาใช้ในเกมนี้ทำให้ระบบหลายอย่างมันดูล้าสมัยไปมาก อีกทั้งระบบใหม่ที่ใส่เข้ามามันก็ขาดความน่าดึงดูดและก็ความหลากหลาย ถ้าหากอยากจะซื้อ Wanted Dead ในราคาเต็ม Gamer Inside ขอแนะนำว่าหยุดความคิดนั้นไปได้เลยครับ
Up, Herzog.
เพราะว่า Wanted Dead เป็นเกมที่สอบตกในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเล่าเรื่อง ปัญหาทางด้าน performance และ gameplay ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของเกมนี้ แต่มันกลับทำออกมาได้อย่างน่าเบื่อ ถ้าเราอยากเล่นจริง ๆ ผมขอแนะนำให้รอราคาช่วงลด หรือไม่ก็รอช่วงเทศกาลบนแพลตฟอร์มต่าง ๆ น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าครับ
I can go all night if you want me to.
นั่นแหละ ครับนั่นคือทั้งหมดของ Wanted Dead ผ่านมุมมองของพวกเรา เช่นเคยครับพวกเราก็ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไป รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ
You're rust.
สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยนะครับ เพราะวันนี้ทุก Super Chat Super Thanks มันจะส่งผลดีให้กับใจและกายเรา หากได้รับความเมตตาของทุกท่านจะขอสัญญาว่าจะทำสิ่งดีๆตอบแทนทุกแรงสนับสนุนของทุกท่านแน่นอนครับ
Oh,
พบกันใหม่ใน โอกาสหน้าสำหรับวันนี้
space runway.
สวัสดีครับ
Payback time, bitches!
Nice. Looking forward to it.